จะถามเจ้า
เอาได้เลย
ช้างหนึ่งตัวมีกี่ขา
สี่ขา
โอ้โห แน่นอน ช้างสองตัวมีกี่ขา
แปดขา
ช้างสี่ตัวมีกี่ขา
ช้างสี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 16ขา
โอ้ my gosh incredible
เจ้าพูดภาษาไม่คุ้นเลย
ข้าเป็นฝรั่ง
เจ้าเป็นชาวต่างชาติใช่ไหม
ข้ามาจากอเมริกา จะกรี๊ดทำไม พูดชื่อประเทศ ข้ายังไม่จบคำถาม
อ้าวยังไม่จบเหรอ
ช้าง50ขา มีกี่ตัว
ช้าง50ขามีกี่ตัว
มีตัวเดียว นานไหม เฮ้ยยืมมือยืมมือ หลับแล้วแหละ
คิวเนี้ยมึงต้องเบรกกูได้แล้ว ตามมุกตลกเนี่ยเขาต้องเล่นกันแบบนี้
เอาเหรอ
มึงก็นับไปเถอะมึงไม่เบรกเลย
พอดีเป็นแต่พระเอกไม่เคยเป็นตลก อ๋อ เพิ่งจะหัดเป็นนักแสดงสินะ
เคยมีมาบ้าง
เอ้ยมันออกนอกเรื่องแล้วกลับมาเรื่องทองได้แล้ว ข้ามาจากอเมริกา
นี่จะเป็นลูกครึ่งเหรอ
เออ
เอานั่งรอกันก่อนนะ
น้ำข้าหิวน้ำ
ไปวัด
หิวน้ำจริงๆทำเสียงแหบขอสีดำๆได้ไหม ไม่ใช่แสง
เข้าเรื่องก่อนถ้าเจ้าเป็นฝรั่งจริงๆเนี่ย เจ้าต้องพูดภาษาอังกฤษได้
เป๊ะ
ต้องพูดได้คล่อง
เป๊ะ
สำเนียงต้องได้
เป๊ะ
เดี๋ยวฝั่งนี้จะไปเห็น มะม่วงภาษาอังกฤษ
เป๊ะ
ไม่ใช่
อะไรนะ
มะม่วงภาษาอังกฤษ
อ๋อเมื่อกี้ข้ากินน้ำอยู่ ถามได้ถามใหม่
มะม่วงภาษาอังกฤษ
Mango
มะม่วงน้ำดอกไม้ภาษาอังกฤษ
Mango Water Flower
มะม่วงแรด
Mango ไม่มีแถวนี้สินะ ข้าว่ากลับไปกินน้ำดอกไม้ดีกว่า อย่าเลย นี่เจ้าเอา โอ้เลิกเจ็บก่อน นี่เจ้าเป็นนายพราน เจ้ารู้จักป่าที่นี่ดีใช่ไหม
แน่นอน
เจ้าก็ต้องรู้สิว่า ผ้าคีริ้วผืนเนี่ย
เอาจริงๆว่า